สวัสดีครับวันนี้เรายังอยู่ที่ค่ายบางกุ้งนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเราอยู่ที่นี่นะครับด้านข้างของเราก็เป็นศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ ผมมาที่นี่แล้วนะกราบไหว้อ่าหลวงพ่อนิมณีในโบสถ์มหาอุดแล้วก็พาทุกท่านมาขอโชคกับอ่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับที่อยู่ อ่าที่ค่ายบางกุ้งแห่งนี้นะครับผมก็ วันนี้นะเรามาดูว่าวันนี้นะครับว่าปู่โสมจะให้เลขอะไรกับเรานะครับพวกเราก็ร่วมกันเบิกบุญเบิกเงินครับที่เราสะสมมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะเพื่อเอามาใช้ในชาติชาตินี้นะครับผมงั้นก็เราไปขอโชคขอลาภกับปู่กันเลยนะครับ ตามไปเลยนะครับ ต้นไทรนะครับนี่ ศาลปู่โสม
ขอหวยกับ ปู่โสม
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับผม
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะได้เลขอะไร
อ่ะเดี๋ยวเราจุดธูปบอกกล่าวปู่กันก่อนนะ ครับวันนี้เราเว้นไปหนึ่งงวดนะ
เดี๋ยวลองจุดธูปเลขมงคลขอดูทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาไหว้ปู่โสมก่อนเนาะขอโชคขอ
บอกกล่าวปู่นะครับ บอกกล่าวปู่ขอโชคขอลาภนะเก้าดอกเนาะเก้ายักษ์
เก้าดอก
เก้าดอก สี่
เก้า
เก้าพอดีอ่ะ
เอาบอกให้ตั้งนะโมสามจบก่อน
ให้ตั้งโมสามจบก่อนนะ
สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธโลกาโสทยะ
พุทธราโภโสทยะ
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 พุทธราโภโสทยะสาธุสาธุบุญใดทรัพย์ใด
บุญใดทรัพย์ใดที่ข้าพเจ้าได้สร้างมา
ไว้แล้วนั้นข้าพเจ้า
ขอเบิกมาใช้เพื่อ
เพื่อต่อยอดในการสร้างบุญต่อไปสาธุ อ่ะขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านขอให้
วันนี้เราทั้งสองช่องเนาะแบบคนใหม่กับคนสองเลขก็มีโอกาสได้มาขอโชคขอลาภมาปู่โสมอีกครั้งหนึ่งขอให้ปู่โสม
ใช่
บันดาลให้บันดาลทรัพย์ให้ เอฟ ซี ที่เราติดตามเขาดูเรานะได้รับโชคนะได้รับเงิน
สาธุ
ไปทำบุญ
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวขอให้เป็นขอ เบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์ใช่
เนาะก็ทุกคนที่รับชมพวกเราก็สามารถที่
สาธุไปพร้อมกัน
เบิกทรัพย์ นะแล้วก็เบิกทรัพย์จากปู่โสมตรงนี้ไปนะครับก็
ทำใครทำมันนะผมเบิก
ของใครของมันเนาะ
ผมเบิกให้ไม่ได้นะครับแต่ทุกคนสา
สาธุสาธุขอให้ขอให้เป็นเลขเอาไปซื้อหวยแล้วกัน
ใช่
เนาะ สาธุสาธุอันนี้ได้ไหนได้
ด้วยเขาจะเดินผ่านได้หมดนะแต่ผมไม่ให้เดี๋ยวพี่จุดธูปมงคล
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจุดธูปเลขมงคลนะทุกคนเลขธูป ไฟอ่ะ อันนี้เราเอาธูปมาอิงนะทุกคนเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะเอาอันไหนจะแม่น
จุดธูปมงคลเลยครับ
อันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราเอาเลขนี้ไป ขอให้ทุกคนรับโชคแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะเผลอ เราจะเผลอจับปิงปองในนี้เพราะเราจะตัดสินใจว่าเราจะจับปองข้างในเราจะเผลอเพราะเห็นมีปิงปอง
เดี๋ยวจับปิงปองข้างในชุดหนึ่ง
ข้างในข้างในจับข้างในค่ะจับข้างใน
เอาปิงปองข้างในชุดหนึ่งแล้วก็เอาเลขธูปมงคลตรงนี้ชุดหนึ่ง
เจอธูปมงคลใช่ใช่
เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นเลขอะไร สาธุสาธุเอาไว้ตั้งนี้นะ
มาข้างหน้าเลยอ่า
โอเคสาธุ เดี๋ยวเราไป
ส่องปู่ข้างในขอปู่ข้างในนะครับ
ขอจับ จับปิงปองข้างในดูทุกคนจะรู้
ไปเลยครับ
ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปส่องที่องค์ปู่ก่อนนะแล้วในองค์ปู่มี มีเลขหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาทุกครั้งก็มีเหมือนกัน
ใช
แต่จะเข้าไม่เข้านี่เรื่องหนึ่งแต่ก็มีนะทุกคนนะฮะ
่
ด้านในนี้จะเป็น ปู่สมเฝ้าทรัพย์นะก็
ปู่โสมปู่โสมนะครับ
ปู่ก็จะจะตามมาดเนาะก็คือน่าจะดุดุหน่อยนะทุกคน ลองดูดิมีเลขตรงไหนกันบ้างทุกคน แต่ตรงก็ตรงแขนเนี่ยเลขมันก็ชัดอยู่ตลอดเลยนะ เนี่ยตรงแขนตรงแขนปู่นะ
อืม
เนี่ยทุกคนเลขนี้ เห็นเป็นเลขอะไร เก้าสองเอ็ด ใช่ไหมเลขเดิมนี่แหละ ก็ยังชอบอยู่นะเก้าสองนี่แหละ
ก็สองหรือหกสองนะ
เก้าสองหกสอง นี่เราก็จะส่องอันอื่นๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูก่อนเนาะรอเลขธูปมงคลนะทุกคน
จับปิงปองข้างในเลยครับเอาละเดี๋ยวเราจะจับปิงปองข้างในครับ
จับปิงปองเหรอ เอาปิงปองใช่ไหม
ใช่ข้างในข้างในเลยอ่ะ เดี๋ยวให้พี่มงคลนะครับจับปิงปองข้างในขอปู่นะครับ
ในเมื่อส่องเลขของปู่ไม่ค่อยได้ใช่ไหมไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ค่อยเห็น
เอาอันนี้ยาวนี้
นี่ทำไมมันมืด
มือช่างมัน
อ๋อจะปรับเองอ่ะ
เอานะ
เอาเลยเอาเลย
สาธุสาธุโปลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับขอเบิกทรัพย์เบิกโชคของแต่ละฝากคนเนาะก็ขอให้ทุกคนที่มี โชคมีดวงเนาะมันมันหนุนนำให้เราเอาเลขนี้ไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านเด้อสาธุสาธุ
จับเลยพี่
คนก่อนไหม
ลึกๆ
จับอะไร
จับมาเลยเพราะมันหลายหลายชุดหลายอัน
มันเยอะมากเลย
ไม่แล้วไม่ต้องเก็บใส่ด้วยนะเพราะว่ามันมีหลายชุดอยู่แล้ว จับมาเรียงไว้เลย
สอง
สองนะครับเลขสอง
สอง ไม่เห็นนะแต่ชอบเป็นเลขสอง
ไม่ไม่เห็นก็เอาไหม สองเก้านะครับมีสองมีเก้าแล้วนะครับ
เก้า
สองเก้าแล้วนะครับ
แปด
อ๋อเอาละสองเก้าแปด
จะเลี้ยงไม่ได้เนาะ ตัน
ปกติพี่จะใส่มือพี่แล้วก็ถ่ายไม่เหรอ
อ่า
เออ นี่คือสองเก้าแปดเลขที่ได้วันนี้นะครับ สองเก้าแปด
สองเก้าแปดเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
อ่ะทุกคนได้เลขนี้เนาะ
อ่าสองเก้าแปดไป อ่ะ
ปู่โสมจะให้โชคให้ลาภไหมเนาะ
ใช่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 
วันนี้ก็ขอให้เป็น เลขเป็นดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ สองเก้าแปด เนี่ยสองเก้าอีกแล้ว
เออ
เมื่อกี้ไงตรงกับแขนนะ
ใช่ตรงกับแขน
เฮ้ยจำได้ไหมวันนั้นก็มาก็สองเก้านี่แหละ
อืม
เออทำไมมันมันโดนได้สองเก้าสองเก้าตลอดเวลาเหมือนกันเนาะ จับทีไรก็ได้สองเก้าตลอดทุกคน เราพาทุกคนมาขอโชคเนาะหวังว่า เอฟ ซี ทางบ้านจะได้รับโชคกับพวกเรานะครับ เบิกโชคเบิกลาภจากปู่โสม นี่ก็มีคนน่าจะมาสงกรานต์ปู่ปะ
ใช่
ดูเหมือนแป้งเต็มตัวเลย
เป็นแป้งเต็มปูอ่ะ
เออ แป้งขาวเต็มเลยทุกคน ตกใจดิ
อะไร
ไม่รู้ห้องช่องนู้นอะ มีอะไรแวบๆวะ
อ๋อ
เออตกใจหมดเลย
ซ่อมหน้าต่าง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปรอเลขทูปเลยไหม
ทูปมงคลทูปมงคล
เออ ปู่ เผื่อใครเห็นเลขบนหน้าปู่ไงเฮ้ย
หืม
ตรงคางน่ะ
สอง
มันสองหกเหรอ
เออมันสอง
เฮ้ยเกตไม่ใช่มึงดูในในกล้องนี้
หนึ่งห้าเปล่า
นี่ตรงแก้มเป็นเลขเจ็ด ที่แก้มแก้มเป็นเลขเจ็ด
เจ็ดห้า
เออตรงตรงปากเป็นห้าเนาะ
เจ็ดปากห้าเออเจ็ดห้า เนาะ
เออ
ที่ได้เห็นเห็นเป็นหนึ่งห้าไง
เฮ้ยหนึ่งห้าก็ได้
เออนะ
อืม หนึ่งห้าเจ็ดห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้าใช่
เอาเนี่ยเฮ้ยอันนี้ชัดกว่า ถ้าเผื่อบางคนชอบไง ชอบเอาที่เลขที่ขึ้นจากปู่
ก็คือถ้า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 ใครเห็นและชอบแล้วก็ศรัทธาปู่
อืม
ก็ลองนำเอาเลขที่บนองค์ปู่
เฮ้ย แต่เลขเลขมันขึ้นเป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคนเห็นไหมมันเป็นเลขหนึ่งห้าหรือเจ็ดห้าเลยเนาะ
อืม อืม
เผื่อเผื่อบางคนชอบเลขแบบนี้ไง ก็ใครก็ต้องไปแปะทองอ่ะเราดิมองมันเป็นเลขเลยเป็นเลขห้าจริงๆนะ
อืม แต่เลขห้าจริง
เออ ถ้าเผื่อใครเห็นเป็นเลขก็เอานะทุกคนก็ใครชื่นชอบอะไรเงี้ย บางคนก็จะชอบแบบองค์แบบองค์บางคนก็จะชอบเลขธูป บางคนก็ชอบเลขปิงปองเพราะมันชัดอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
ผิดถูกไม่ว่ากันแต่ขอให้เลขชัดอะไรอย่างเงี้ย อืม โอเคท่านผู้ชมเนี่ยชัดเนาะ
อ๋อ
แล้วจริงๆมองมองด้วยตาเปล่าไม่ค่อยชัดนะ แต่ในกล้องเนี่ยชัดอะ
ถ้ามองในกล้องถ้ามองในกล้องเลยชัด
เออชัดเป็นเลขเจ็ดห้าเลยเห็นปะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็ ทุกคนก็ อ่าใช้บุญใครบุญมันนะเบิกบุญจากปู่ไปใช้นะจากจากอ่า
ใช่ ใช่ใช่เมื่อกี้คาถาเขาบอกให้เบิกเบิกบุญแต่ละคนไปนะใครก็
ใช่แต่ละคนไปใช้
ใครที่ขอก็ขอให้ได้สมหวังใคร ก็ขอให้ได้รับโชคกับปู่ไปแล้วกันเนาะ
สาธุ
ทุกคนเลขธูปมงคลออกหมดแล้ว
ออกแล้วนะครับ
เลขจะเป็นเลขนี้ทุกคนเนาะ
หนึ่งสองหรือหนึ่งหนึ่งสองป่ะ
หนึ่งหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งสองก็ได้นะ
หนึ่งสองก็ได้เออ
เออเพราะว่ามันเลขหนึ่งมันเหมือนมันต่อกันอะ เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาจจะเป็นสามสองเปล่า
อ๋อไม่หนึ่งสองนั่นแหละไม่ใช่เลข
หึ
หางมันเป็นนั่นไง เรียกขีด
อ้าว เอาจริงๆมันเหมือนสามสองเหมือนกันนะ หัวมันติ๊กติ๊กมาสองรอบอะ
เออ มันเป็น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 ไงท้ายเลขหนึ่งไง
เออ
ป่ะ ก็
อืม
ถ้าใครเห็นเป็นยังไงก็เห็นแต่ว่าหนึ่งสองก็ยืนพื้นนะอาจจะเป็นหนึ่งสองหรือก็หนึ่งหนึ่งสองก็ติดไปแล้วกันเนาะ
พี่เอสลองดูนะดูมองดีๆนะมันเหมือนเลขสามเหมือนกันนะจากบนลงมาปุ๊บแล้วตรงหัวตรงนั่นก็เหมือนหางเลขสามป่ะ มันเป็นหัวจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ เนี่ยตรงตรงนี้ใช่ไหมทุกคนมันก็เหมือนเลขเหมือนเลขสามหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองหรือสามสองหนึ่งสองอ่ะ
หนึ่งสองสามสองใช่ป่ะ หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสามสอง
อ่ะปู่ให้มาแล้วนะปู่สมให้มาแล้วหนึ่งสองอาจจะเป็นเลขปลดหนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ใช่อันที่จริงมันก็มองแต่ถ้าบอกว่าถ้าเป็นหางเลขหนึ่งตรงนั้นนะแล้วมันจะต่อมาตรงตรงเลขสองเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ใช่
มันมีต่อลงมาอีกนิดนึงเห็นปะ
เขี่ย ใช่มีต่อลงมา
เออมันก็เลยแบบตีค่อนข้างลำบากท่านผู้ชมเห็นมันจะมีอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะตีแล้วกันทุกคนถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้นะก็
ใช่ใช่
ขอให้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอแล้วกันทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
ใช่เห็นไปไหนบ้างนะครับ
เนาะแต่ว่าเราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่ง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 สองใช่
เนาะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกันนะครับ
ใช่ขอให้ปู่ให้โชค
ใช่ขอให้ปู่ให้ทรัพย์ให้โชคให้ลาภ
ให้ใส่ดาวใช่
เนาะให้ทุกคนมีโชคมีลาภแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปสรุปเลขให้ฟังแล้วอีกทีแล้วกัน
ครับผม
ว่ามีเลขอะไรบ้างทุกคนไปครับ
ครับสำหรับเลขของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ในวันนี้ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขของปู่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับหมายคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูออกนะครับขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับงวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันสิบแปดครับหรือหลังวันแรงงานแห่งชาติหนึ่งวันนะครับผมก็ขอให้ท่านได้รับโชคนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ